อย่าลืมนะครับกล้องซูมที่หน้าอกเสื้อผมสักนิดหนึ่งนะครับมาที่ดอกป๊อปปี้ในเช้าวันนี้นะครับจริงๆเราก็สวมใส่ประดับดอกป๊อปปี้มาสักระยะหนึ่งแล้วน้องฝนไม่มีนะวันนี้
ค่ะ
เธอลืมหรือว่าเธอจงใจว่าเธอมีดอกไม้เต็มเสื้ออยู่แล้ว
มี เอาไว้เต็มเสื้อด้วยนะคะ
ฮะ ยังไงตอบตอบคุณผู้ชมก่อนลืม นะไปเอามาให้น้องฝนสักดอกหนึ่งเนาะเออ
ค่ะ
เขามีหลายดอกแล้วไง
คุณคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกลายตาหรือเปล่านะ
เออลายตามองไม่เห็นนะแต่ว่าเนี้ยดอกป๊อปปี้เนี่ยนะเป็นดอกไม้เป็นดอกหญ้าเนาะ
ค่ะ
เอ อไม่ใช่เป็นต้นไม้ยืนต้นนะนะเป็นหญ้าเป็น
ค่ะ
หญ้าชนิดหนึ่งที่มันเกิดขึ้นที่หลุมฝังศพของทหาร
ค่ะ
ในสมัยสงครามโลกมันขึ้นดาดเดินไปหมดเลยเป็นดอกไม้สีแดงก่ำอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เออ
ท้ายที่สุดก็ถูกหยิบยกมาเป็นสัญลักษณ์ของวันทหารผ่านศึกนะครับ
ใช่ค่ะ
ผู้ที่คำว่าทหารผ่านศึกเนี่ยไม่ได้รบเพื่อชาติของเราแต่เพียงอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แต่ยังหมายถึงการรบเพื่อมวลมนุษยชาติด้วยก็คือทหารที่ไปร่วมรบในสมัยสงครามโลกอ่ะ
อืม ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่หนึ่งก็รบกันแถวยุโรปใช่ไหม
ค่ะ
ครั้งที่สองก็มากันเนี้ยมาที่เอเชีย
อืม
ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะในภาคพื้นนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่รบกันสหรัฐอเมริกาอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของทหารกล้าทุกคนนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ชมรายการผู้สูงอายุที่เคยร่วมรบในสมรภูมิต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิเวียดนามสมรภูมิเกาหลีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมัยสงครามโลกคงไม่เหลือแล้วเนาะทหารสงครามโลกกันนะ
ใช่ค่ะ
เพราะสมัยรัชกาลที่หกนะ
ค่ะคือ
สงครามโลกเพราะฉะนั้นก็สงครามเกาหลีนี่ยังหลงเหลืออยู่บ้าง
ค่ะ
สงครามเวียดนามนี่ก็ยังพอมีนะครับแต่ว่าอายุน่าจะแปดสิบ
อืม
เก้าสิบ ร้อยแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับส่วนนอกนั้นก็จะเป็นทหารที่ผ่านสมรภูมิในประเทศไทยของเราตามแนวชายแดนนะครับหรือในพื้นที่ต่างๆซึ่งอาจจะทำให้ท่านต้องกลายเป็นคนพิการ นะครับนั่งรถเข็นเป็นคนติดเตียง นะครับหรือไม่ก็ใช้ชีวิตไม่ปกติก็เป็นกำลังใจนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านนั้นน่ะมีแต่ความภาคภูมิใจอยู่ในตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเราไปเจอพี่น้องเหล่านี้ก็อย่าลืมที่จะให้กำลังใจท่านทั้งหลายเหล่านี้
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยเราอยู่สงบก็เพราะเรามีทหารกล้าและวันนี้ถ้าเดินผ่านเจอเจอเขาขายดอกป๊อปปี้นะ
ก็อุดหนุนซื้อซื้อสักนิดนึงนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือเหล่าทหารกล้าด้วยนะคะ
อืม ใช่ ครับ
และเนื่องในโอกาสวันทหารผ่านศึกสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ด้วยนะคะองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะ
ครับ
ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแล้วก็ครอบครัวผู้ยากไร้ด้วยนะคะให้มีขวัญมีกำลังใจนะคะในการทำงานอย่างภาคภูมิใจแล้วก็มีคุณภาพต่อไปด้วยโดยสามารถที่จะร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนนะคะสาขาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าชื่อบัญชีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะเพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัวผู้ยากไร้
ครับ อืม
บัญชีออมทรัพย์ ศูนย์ สามแปด ขีดเจ็ด ขีดสามหนึ่งหนึ่งเก้าสาม ขีดเก้า
ครับ
นะคะ
นะเรารักทหารนะ ทหารก็ต้องรักประชาชนนะ
ใช่ค่ะ